โอเคครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ 3 ของวันนี้แล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว เจนอส UR บวกนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปั้น เจนอส UR บวกมา ค่อนข้างที่จะแบบสุดละ แต่ว่ายังไม่สุดมากนะครับ มันก็ยังมีพวก ทักษะอะไรที่ยังไม่ตันเนาะ ก็ยังต้องฟาร์มกันเพิ่มไปอีกเนาะ โอเค ตอนนี้พลังของ เจนอส ผมก็อยู่ที่ 25 ล้านนะครับ เจนอส passive 2 นะ พลังโจมตีอยู่ที่2ล้าน5นะ แล้วก็เลือดอยู่ 8 ล้าน โอเค อัตราคี 36% damage คี 176% นะครับ มาเดี๋ยวเราก็จะให้ดูนะครับว่า เจนอส ผมอัพอะไรไปบ้างนะ เจนอส ของผมตอนนี้กรอบทองบวก 4 นะครับ ยังไม่กรอบทองบวก 5 นะ เพราะว่าพลังงานไม่พอเนาะ เดี๋ยวรออัพพรุ่งนี้ไปเนี่ย พรุ่งนี้ก็น่าจะกรอบทองบวก 5 ละ โอเค แล้วก็ skill เป็นขั้น limit 17 นะครับ อัพดาวไป 4 ดาวนะ ผมเห็นมีคนเซิร์ฟอันดับ 1703 เนี่ย อัพไป 5 ดาวเลยนะครับ เขาน่าจะ จัดเจนอส part 3 เนาะ ส่วนของผมก็ ประมาณนี้ไปก่อน part 2 ไปก่อน ผมไม่ได้ ชอบเจนอสขนาดนั้นด้วย เอาแค่แบบให้มันมาเล่นเฉยๆเนาะ ผมก็ได้ย้ายแผ่นทักษะของกระบองเหล็กมาให้เจนอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กระบองเหล็กก็ใส่เป็นเวล 7 อยู่นะ แต่ว่าก็มีเวล 6 อีก 3 อัน ส่วนเจนอสเนี่ยใส่เวล 7 หมดเลยนะ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็ส่วนของ อาวุธเฉพาะเนี่ยก็เป็น 2 ดาว ตาเฉพาะ 4 ดาวนะครับ นี่เลย อัพ 5 ดาวไม่ได้นะ มันหมดแล้ว แต่มีแพ็คเลือกอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่เลย ก็เป็น 2 ดาวกับ 4 ดาวนะครับ เดี๋ยวถ้าอาวุธเฉพาะมาก็อัพเป็น 3 ดาวนะ 4 ดาวน่าจะไม่เอานะครับ น่าจะเวอร์ไป น่าจะเกินไปหน่อย เดี๋ยวดูอีกทีอาจจะเอาก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็นี่เลย ย้ายเซตของกระบองเหล็กมาทุกอย่างนะครับ ยกเว้นการ์ด buff นะ การ์ด buff เนี่ยย้ายมาอันนึงไม่ได้นะครับ ก็คือแบบ มันเป็นการ buff เทคนิคอะแล้วผมเป็น HP เปอร์เซ็นต์อะมันเลยผมยังไม่ได้อัพดาวนะ เพราะมันเป็น HP เปอร์เซ็นต์อะมันอัพไปมันเปลืองเปล่านะครับ มันต้องเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วดูนะครับ นี่ ผมไม่มีเลยนะครับ โจมตีเปอร์เซ็นต์ โจมตีเปอร์เซ็นต์สีทองผมไม่มีเลยสำหรับสายเทคนิค โอ้โห ค่อนข้างเกลือ แล้วก็นี่การ buff ฮีโร่ 5 ดาว 4 ดาวม่วง การ buff ระดับ S 5 ดาว 4 ดาวม่วง โอ้โห buff โจมตีเปอร์เซ็นต์ 5 แถวหมดเลยนะ นี่ ดีเปอร์เซ็นต์ 5 แถวนะ ค่อนข้างสุดนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจนอส มาเดี๋ยวเราไปรีวิวให้ดูกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ศึกดวลทวยเทพเนาะ โอเคครับ ก่อนจะไปเนี่ยผมมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับ ร้าน HAOBIG Shop ร้านเติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ไร้ refund แน่นอนนะครับสำหรับ onepunchman เนี่ย ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจสามารถไปเติมกันได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน มา ผมก็ได้แชมป์นะครับสำหรับศึกดวลทวยเทพในรอบนี้นะ นี่ก็จะเป็นทีมที่ผมใช้นะครับ ผมก็จะมีพิกอตกาโร่กระบองเหล็ก เกโลกิโล แล้วก็เจนอส UR บวกตัวแรกของเกม แล้วก็เป็นโซนิก UR นะครับ เจนอสของผมเนี่ยเอามาแทนโกเคสึนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ แล้วผมอะเอาเจนอสมาแทนโกเคสึนะครับ เพราะว่ามันแทนตัวอื่นไม่ได้นะครับ ก็คือมันแทนตัวอื่นไม่ได้เลย ตัวอื่นมันเป็นตัวหลักนะครับ แทนพิกอตก็ไม่ได้นะ พลังงานก็ไม่ครบอีก มันแทนตัวอื่นไม่ได้เลยนะครับ ต้องแทนแค่โกเคสึอย่างเดียวเลย นี่นะครับก็จะเป็น line up ทีมของผมนะ ก็ประมาณนี้พลังอยู่ที่ 117 ล้าน โคตรเอาเรื่อง มาเดี๋ยวเราไปดูตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับ นี่เราเจอคุณ ZXTY นะ เป็นรูปโปรไฟล์แฟลชประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะ คุณเฉินก็เป็นแฟนประกายแสงนะ แล้วดูดิ คุณเฉินเขา 61 ล้านอะเซิร์ฟ703มาแม่งเอาจัดเลยว่ะ โอ้โห โคตรสุดอะเขา703พลัง 61 ล้านแล้วอะเจนอส5ดาวด้วย ดูดิ โห เขา5ดาว 4 ตัวสวยๆอะเจนอสผม 4 ดาวนะครับ ยังไม่เอา part 3แล้วมันเวอร์ไป มาเดี๋ยวเราดูกันเลยดีกว่า เจอคุณ ZXTY เนาะ ไป โซนิกผมได้เปิดก่อนอยู่แล้วนะครับ โซนิกผมค่อนข้างไวเลย แล้วคอเกโลของเขาเนี่ยเหมือนจะเป็นเกโล part 1นะครับ ไม่ได้หักลูกไฟผมเนาะ มาผมก็ฟัน Dimension Slash ไปทีนึง แล้วก็ระเบิดหมาบ้า อู้ 4,000 ล้าน โอ้โห 4,015 ล้านนะครับ หายหมดทีม กาโลผมต่อยไปอีก 459 ล้าน ยังไงต่อ เกโลกิโลผมมันตีไปอีก โป้งโป้งโป้งดวงดาวทลายจิต ดวงจิตทลายดาว ไป damage ไม่ค่อยเข้า นกเขาแหวงกัด ของเขาคาบโซนิกผมไป กระบองเหล็กผมฟาด home run ไป เป้ง โป้ง 1,128 ล้าน นอนเทงเต้งไป2ตัวหุ้ยเจนอเขากลับมา 59 ล้านนะครับ ยังไม่ค่อยเข้านะ เจนอเขาจะตายเองแล้วนะครับ จังหวะนี้อมล้ำยำกระหม่อม โป้ง 23 ล้านนะครับ กาโลเขาติดน้ำลาย โอ้ย เจนอสเขาลงไปนอนเหม็นน้ำลายนะครับ โซนิกผมกลับมา นี่มาแล้ว แล้วก็ได้ ulti ปะโซนิก Dimension Slash ไป โป้งโป้ง 4 damage นะครับ เจนอสระเบิดหมาบ้า อู้ 413 ล้าน เป้าหมายเดียว กาโร่ผมไล่โจมตีไปอีก 10 damage กระบองเหล็กไล่โจมตีฟง 256 ล้าน ผมลำยำกระหม่อมไปอีกทีนึงโป้ง 67 ล้าน โอ้โหโคตรแรงอ่ะ คนดูอะไรวะเนี่ย โอ้โห อุ้ยอุ้ยผ่านไปอีก 916 ล้าน โอ้โห บาทาไร้เงา โอ้ยโอ้ยโอ้ย กาโร่ต่อยอีก 69 ล้าน ยังไง เกือบหลับแล้วน่ะ ถ้าไม่ติดอมตะนี่คือดับตั้งแต่ turn 1อ่ะ เอางี้ดีกว่า โอ้โห โคตรแรงนะครับ สำหรับเจนอส 4,000 ล้านนะ ตีทีเดียว โคตรสุดอ่ะ ผมกดข้ามเลยแล้วกันนะ ไป เดี๋ยวเราไปดูแมตช์หยุดโลกดีกว่า แมตช์ต่อไปเนี่ยเป็นแมตช์ที่มันแน่ๆนะครับ เป็นผมเจอกับ top เซิร์ฟ 703 นะ เป็นคุณเฉินนะครับ พลัง 61 ล้านนะครับ โอ้โห ปล่อยใจไปกับสายลม ไป ลุย เจอกันหน่อยครับ มา อุ้ย โซนิคเขาเปิดก่อนเนาะ เฮ้ย โซนิคเขาไวจังวะ เฮ้ย เอาดีๆ เขาเซตแฟตครบปะเนี่ย เอาดี เจนเขาเปิดมาก่อนนะครับ 99 ล้าน โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย เกโลคอนตีมานะครับ เกโลเป็นอาวุธเฉพาะ2นะ โซนิคผมปาดไป 14 ล้านนะครับ ยังไง ยังไง เจนอสผมมันตีกลับไป โป้ง 957 ล้าน ล่วงไป 3 มาดิ เปิดที่หลังแต่ดังกว่านะน้อง กะโลผมปล่อยหมัดไป โป้ง 14 ล้าน6แสน damage เกโลผมมันตีไป ฮิวให้เพื่อนหน่อย เฮ้ย โซนิกเหมือนโซนิกผมจะหลับเลยวะ เฮ้ย ทำไมหลอดมันเป็นอย่างนั้นวะน่ะ กระบอกเหล็กผมฟาดไปธรรมดาไป เขาเกโล part 3นะครับ เราไม่มีลูกไฟเล่นเลย เราใช้ลูกไฟได้แค่2ตัวเนาะ ยังไง ยังไง พี่ก๊อตตีธรรมดาว่ะ โอ้โห อดอมล่ำยำกระหม่อม โอ้โซนิกเขาไวว่ะ คนดู เอาดีแล้วผมชนะว่ะ โซนิกเขาไวจัดเลยนะเนี่ย โอ้โหเจน้อยเขาเปิดมา เตะ โอ้โห 37 ล้าน โซนิกผมล่วงเลยว่ะ โอ้โห เอาดี เจนอสผมสวนกลับไป 972 ล้าน เจนอสสวนอีก 1,449 ล้าน เฮ้ย ไอ้เหี้ยโล่สีแดง ไอ้เหี้ยเกโล เอ้ย คอกิโลพาสสิคอกิโลขั้น10หรอ ใช่หรอ มันเวอร์จังอะ ใช่ปะเนี่ย ทำไมเมื่อกี้เขามีโล่สีแดงวะคนดู คอกิโลขั้น10ปะวะ เฮ้ย เขาเอาสุดจังวะเนี่ย เฮ้ย คุณเฉินเนี่ยเขาเติมเยอะนะนี่ 689 ล้านฟาดไป กาโลก็สวนกลับมา แต่ก็ยังไม่เข้านะครับ คือน่าจะด้วยพลังที่ห่างเนาะ ก็เลยชนะนะครับ อุ้ย แต่เหมือนว่าผมน่าจะวัดกันที่กาโลกับกระบองเหล็กอะ ดูทรงแล้ว เจนอสผมอาจจะยืนไหวนะ ตอน turn สุดท้ายเนี่ย เจนอสผมค่อนข้างแรงอะ โอ้โห เจนอสโคตรแรงอะ มัน damage 5,000% นะครับ เจนอส เดี๋ยวถ้ามีอาวุธเฉพาะอีกก็น่าจะแรงมากๆอะ ตอนนี้ผมเห็นเตะแรงที่สุดนะ 4,000 ล้านอะ เตะคนนั้นอะ โอ้โห โคตรแรงอะ เวอร์จังวะ เจนอสมันตัวโคตรแรงเลยว่ะคนดู แต่ว่าเจนอสเนี่ยมันก็ไม่ใช่ damage หลักแล้วนะครับ เดือนหน้ามันก็จะเป็นโบลอสแล้วเนาะ โบลอสก็จะมาแทนแล้วนะครับ มา เดี๋ยวคุณดาร์กจี 53 ล้าน คุณปาปา 38 ล้าน คุณดาร์กจีก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ย กาโล 5 ดาวม่วงเลยเหรอ โอ้ทีคอ5ดาวม่วงได้เลยวะเนี่ย ไหนมา เจอหน่อยคุณดาร์กจี เฮ้ยเขาเมดูซ่ามา stun ผมหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยเขาเปิดก่อนผมอีกแล้วว่ะ เฮ้ยทำไมโซนิคเขาเร็วกันจังวะเนี่ย อันนี้น่าจะเกียร์โลพาร์ท2นะครับ โอเค ตัวนี้เขาเปิดมากาโลเขาต่อยมา เท่าไหร่วะเนี่ย 80 ล้าน เอาเรื่อง โซนิคเขาเรียกกับผมกันหมดเลยวะโคเอสึเขาปามา 65,000 มา เปิดที่หลังแต่แรงกว่านะน้อง มา 30 ล้าน เฮ้ย 3 ล้านไว้ก่อน มาของจริงบาทาไรเงาโป้ง 172 ล้าน กาโลปล่อยมา โป้ง 60 ล้าน โอ้โห โอ้โห ไม่ทันได้สตันในเมดูซ่า ลงไปนอนเทงเต้ง ฟาดไป20 ล้านมาดิ โอ้ไม่มีลูกไฟว่ะ ชนไป โอเค เขาก็เตะกลับมา เขาไม่มีลูกไฟใช้เหมือนกันนะ เขาโดนผมบอก อะไรเนี่ย 53 ล้านเองเหรอ เบาจังวะ ไป ต่อยไปอีกทีนึง เป็นไล่โจมตีนะ ก็เลยเบาหน่อย มา อุ้ย อมล้ำยำกระหม่อม โป้ง ติดน้ำลายไป โอเค ปาดไปทีนึง ชูริเคน อันตีไป เตะไป ไหนดูซิเท่าไหร่ โป้ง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  อุ้ย ไม่ค่อยเข้าเลยว่ะ คนนี้เขาอึดนะเนี่ย คนนี้เขาค่อนข้างอึดเลยว่ะ โอเค เราข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ น่าชนะแล้วล่ะ มันก็ชนะอยู่แล้วล่ะ เราก็เห็นกันอยู่เนาะ เขาเหลือตัวเดียวด้วยนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูแมตช์สุดท้ายกันนะครับ เรามาเจอกับลูกกิวอันดับ2ของเรานะ คุณปาปา888 พลัง 38 ล้าน ทีนอสยูอาร์อย่าทำฉัน โทษทีครับ เจหน่อยนะน้องชาย ต่อไปน้องชาย โซนิกของผมได้เปิดก่อนนะครับ ไป ปาดไปเลยไม่ใช่สแลชเขาก็เกียโลพาร์ท3นะครับ ลูกไฟผมมี5ลูกเอง ค่อนข้างสุดเลยคนนี้ โอ้ยเจนอนตีไป180 ล้าน หุ้ย หายหมดทีมเลยเหรอ เหลือกาโร่ตัวเดียว เชี่ยอย่างสุดเลยวะ เจนอนโคตรแรงเลยวะ โอ้โห ระเบิดหมาบ้าทีเดียวแม่งเหลือตัวเดียวเลยว่ะคนดู โอ้โห โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ จบแล้วล่ะศึกดวล เอาค้างอีกเกม โอเค นี่สำหรับสัปดาห์นี้ผมก็ได้เอาจีนอสมารับแชมป์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดสัปดาห์หน้าๆเนี่ยอยากให้ทำศึกดวลเนี่ยก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าคนยังอยากดูศึกดวลทวยเทพกันอยู่หรือเปล่านะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำเลยนะ จนมาเจนอสมาก็เลยรีวิวในศึกดวลทวยเทพไปเลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ร้านเติมเกมนะ อย่าลืมร้านเติมเกมราคาถูก เติมถูก เติมไว เติมปลอดภัย ไม่มี refund 100% นะครับ HAOBIG Shop นะ ตอนนี้ยังรับเติมonepunchman อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยจะรับเติมเกมอื่นๆ เกมชั้นนำมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ